สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 112 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะแคปนะคะ ยกสูงคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ รถทำมาหากินค้าขายแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Revo Smart Cab 2.4 E Plus ขับ 4 นะคะ ปี 2017 สีขาวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทาสวยๆเลยนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4407 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 แม็กขอบ 17 นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ได้นะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันแล้วก็ปุ่มเปิดถังห้องเครื่องนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD จอทัชสกรีนนะคะ ได้เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ คุณลูกค้าเบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าตรงพวงมาลัยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ คุณลูกค้าเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ขึ้นเขาลงห้วยได้เลยนะคะ คุณลูกค้าช่องใส่ของนะคะ คู่มือต่างๆ อุปกรณ์ครบเครื่องพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นกระบะแคปเปิดข้างมาให้ได้ นะคะสำหรับคันนี้นะ เปิดตรงนี้นี่เลยนะคะ เปิดข้างออกมานะคะ มีพื้นที่กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ อุปกรณ์คู่มือต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ ถุงข้อมือแม่แรงต่างๆอยู่ตรงนี้เลย นะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ดูในส่วนของตัวน็อตเดิมนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าข้างๆใส่ช่องใส่ของมาให้ได้ นะคะ ตัวยางนะคะ ไม่ขาดไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตเรียงรายเลยนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาแม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆเลยนะคะ เป็น Prerunner ยกสูงมาให้ด้วย นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับนี่เลยนะคะไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับแบบโครเมียม แล้วก็กล้องถอยหลังมาให้นะคะ นี่ตัวอักษรของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียม นะคะ พื้นที่ก็คือกว้างขวาง นะคะ คุณลูกค้าบรรจุสินค้าได้เยอะเลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปยกสูงอยู่ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Revo Prerunner Smart Cab 2.4 E Plus นะคะ ปี 2017 นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออกรถ0 บาทกับบริษัทเพชรยนต์กันได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นเพจนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ จุดแต้มสีต่างๆนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้าคานต่างๆนะคะ รถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้า พิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Revo Prerunner Smart Cab นะคะ 2.4 E Plus นะคะ ปี 2017 คันนี้เลยนะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 559,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 043253 นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ และพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ